ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้จะเตรียมเครื่อง ผัดหน่อไม้กันนะคะนี่ค่ะเครื่องผัดหน่อไม้แล้วก็จะตำน้ำพริกกันนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่พริกนะคะใส่กระเทียม ใส่หัวข่าค่ะ ค่ะ นะคะเครื่องแกงของเราค่ะ แต่เราไม่ต้องใส่เกลือนะคะเพราะว่ามันจะเค็มค่ะ ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ตำนะคะค่ะ แล้วเราก็จะใส่ปลาร้านะคะ ใส่ปลาร้า1ช้อนค่ะนี่ค่ะ ใส่2ช้อนดีกว่าค่ะจะได้นัวๆค่ะ นะคะเราก็ใส่ปลาร้าค่ะ นี่พริกแกงที่จะไปผัดหน่อไม้นะคะค่ะ สวัสดีค่ะเราจะทำผัดหน่อไม้นะคะเราก็จะใส่น้ำมันหน่อยนิดหน่อยค่ะนี่ค่ะ ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ ค่ะเพราะว่ามันจะลดคอเลสเตอรอลค่ะทีนี้เราก็ให้น้ำมันมันเดือดนะคะเราก็จะใส่พริกแกงเข้าไปค่ะ นี่ค่ะพริกแกงค่ะ ผัดหน่อไม้นะคะ กระเทียมให้มันเจียวให้มันหอมค่ะนี่ค่ะ พอมันหอมเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำล้างครกใส่นะคะนะคะ ค่ะ น้ำใส่เข้าไปนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมันหอย2ช้อนนะคะนี่ค่ะ1ช้อน เพื่อให้มันนัวนะคะ ค่ะเราก็จะใส่2ช้อนนะคะนี่ค่ะ เราก็ต้องใส่ซีอิ๊วขาว1ช้อนนะคะเอาทัพพีตวงค่ะ ทีนี้มันก็เดือดแล้วค่ะแล้วเราเสร็จแล้วเราก็จะใส่หน่อไม้ดองเข้าไปนะคะนี่ค่ะ ค่ะหน่อไม้ดอง ผัดหน่อไม้ดองนะคะ นี่เป็นผัดหน่อไม้ดองพริกแกงนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผงชูรสหนึ่งช้อนชานะคะนี่ค่ะ เพื่อความนัวค่ะ เราจะใส่ น้ำมันหอยอีกหน่อยนึงนะคะไม่ต้องตวงก็ได้ค่ะกะเอาค่ะนี่ค่ะ เราลองชิมว่าหน่อไม้จะสุกยังค่ะ นี้มันจืดไปหน่อยนึงเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเราชิมเป็นช้อนตวงแล้วมันยังไม่พอดีแล้วค่ะ ค่ะ พอใกล้จะสุกแล้วเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เพื่อให้อร่อยค่ะ ค่ะ จะสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผัดหน่อไม้ดองค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ใบมะกรูดเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ กับต้นหอมผักชีแล้วก็ ต้นหอมผักชีแล้วก็ใบกะเพรานะคะ แล้วก็ใบนางรักเข้าไปค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่หมู ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้ค่ะ ค่ะ ก่อนตักจานนี้ จุฑาทิพย์หรือ JuthaChanel ก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ นะคะ น่ากินมากเลยนะคะ สุกแล้วค่ะ เราก็คั่วให้มันแห้งๆ นะคะ ให้น้ำมันแห้งๆ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เราเจอกันคลิปใหม่นะคะ